ว่าเฉพาะ Test and Go ก็มีอยู่ สองหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ รายนะครับผม นะครับ ก็รายละเอียดก็จะมีดังนี้นะครับผม สำหรับวันแรกนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ นักท่องเที่ยวลงทะเบียนเข้าไทยนะครับ Thailand Pass นะครับ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ รายนะครับ เฉพาะ Test and Test and Go นะครับ Test and Go ก็ สองหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ รายนะครับ สวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารกันสักหน่อยนะครับหลายวันแล้วนะครับที่ข้ามมาไม่ได้รายงานสถานการณ์ข่าวๆนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับภาพประกอบฉากหลังอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องข่าวที่จะได้นำเสนอนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ ที่ผมถ่ายในวันที่ผมออกไปข้างนอกนะครับ ในสิงคโปร์นะครับ ให้ดู หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าศูนย์การค้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ร้านค้าร้านรวงก็ปิดเงียบเหงาไปนะครับ หาซื้อสิ่งของก็ที่จำเป็นก็ยากลำบากอยู่นะครับ ผมก็แต่สำหรับ food court ร้านอาหารก็มีเปิดพอได้รับประทานนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับ อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องข่าวๆที่นำเสนอนะครับ ผมสำหรับวันนี้ผมจะนำเสนอถึงข้อมูลอาอาจจะล่าช้าสักหน่อยนะครับ แต่ว่า อยาก นำเสนอว่า เกี่ยวกับ ผู้ที่ขอ Thailand Pass นะครับเข้าเมืองไทยนะครับ ผมที่ลงทะเบียนในวันแรกนะครับ วันแรกคือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ ผมที่ทางรัฐบาลไทยเปิดให้ลงทะเบียน Thailand Pass นะครับ แล้วก็ Test and Go นะครับผม นะครับ นักท่องเที่ยวลงทะเบียนเข้าไทยนะครับ Thailand Pass นะครับ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ รายนะครับสำหรับวันแรกนะครับสำหรับนี่ข้อมูลประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ อาจจะล่าช้าสักหน่อยนะครับ แต่ผมจะนำเสนอตรงนี้นะครับ ว่าเฉพาะ Test and Go ก็มีอยู่ สองหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ รายนะครับผม นะครับ ก็รายละเอียดก็จะมีดังนี้นะครับผม สำหรับวันแรกนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ นักท่องเที่ยวลงทะเบียนเข้าไทยนะครับ Thailand Pass นะครับ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ รายนะครับ เฉพาะ Test and Test and Go นะครับ Test and Go ก็ สองหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ รายนะครับ นายธนกรนะครับวังบุญคงชนะนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเผยภาพรวมการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ Thailand Pass วันแรก หนึ่งกพสองห้าหกห้า นะครับจำนวน สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ รายนะครับ เฉพาะประเภท Test and Go จำนวน สองหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ รายนะครับผมมี แนวโน้มตัวเลขการลงทะเบียนเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งมุ่งหน้า กิจกรรมทางเศรษฐกิจควบคู่ไปกับมาตรการสาธารณสุขนะครับผม พร้อมกำชับทุกหน่วยงานนะครับดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนนโยบายนะครับเตรียมรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเดินทางเข้ามายังประเทศไทยนะครับภายใต้มาตรการสาธารณสุขอย่างเข้มงวดนะครับผม รวมทั้งทั้งยังมุ่งส่งเสริมการ ซอฟต์พาวเวอร์นะครับให้การประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไทยให้โดดเด่นส่งเสริมวัฒนธรรมที่มีศักยภาพ นะครับปรับกลยุทธ์ด้านการท่องเที่ยวสนับสนุนนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพซึ่งเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับ คนไทยในประเทศอีกด้วยนะครับผม นี่ที่มาจาก โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับผม ในข้อมูลจากศูนย์ บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเมืองไทยของเรานะครับผม ก็สำหรับยอดผู้ ติดเชื้อก็ยังสูงนะครับผมจะเอารายงานล่าสุดของที่ผมนำเสนอข่าวที่ผมได้รับข้อมูลมาล่าสุดนี้นะครับผมก็ยังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงนะครับสำหรับเมืองไทยของเรานะครับผม ในเมืองไทยของเราก็รายงานผมจะเอาข้อมูลของวันที่ สามกุมภาพันธ์นะครับสามกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับบวก เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง รายนะครับผมก็ถือว่าเยอะนะครับเกือบหมื่นนะครับผมก็ยังเรียกว่าเพิ่มขึ้นนะครับยังเพิ่มขึ้นนะครับ เจ็ด แปด เก้าพันนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็ในจำนวน เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง รายนี้นะครับเป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการนะครับ แปดพันแปดร้อยห้าสิบห้า รายครับผม แล้วก็ค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชนก็สามสิบสี่รายนะครับจากเรือนจำที่ต้องขังหกสิบเอ็ดรายนะครับแล้วก็ผู้เดินทางจากต่างประเทศที่เข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ก็สองร้อยยี่สิบสองรายนะครับ สำหรับผู้ป่วยยืนยันสะสมนะครับตั้งแต่ปีหกสามถึงตอนนี้นะครับในเมืองไทยของเราอยู่ที่สองล้านสี่แสนนะครับ สองล้านสี่แสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม รายครับผม นะครับ สำหรับหายป่วยเมื่อวันที่สามกุมภาก็ หายป่วยได้ เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสอง รายนะครับแล้วก็ยอดผู้ป่วยที่หายนะครับ รักษาหายสะสมแต่ปีหกสามถึงตอนนี้ก็อยู่ที่ สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันกับแปดสิบสองรายครับผม ผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่ตอนนี้ก็ยังเยอะนะครับยังอยู่ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสาม รายครับผม แล้วก็ยังมี ผู้ที่อาการหนักนะครับในหลักห้าร้อยนะครับแต่ละวันนะครับผม อาการหนักอยู่ห้าร้อยสิบเจ็ดรายนะครับแล้วก็ที่ใช้ เครื่องช่วยหายใจอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดรายนะครับผม สำหรับผู้เสียชีวิตนะครับวันที่สามกุมภาพันธ์ก็เสียชีวิตเพิ่มอีกยี่สิบเอ็ดรายนะครับผม และยอดผู้เสียชีวิตสะสมตั้งแต่ปีหกสามถึงตอนนี้ในเมืองไทยของเราอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบแปด รายนะครับผม ครับรายละเอียดเบื้องต้นก็มีเท่านี้นะครับสำหรับรายงาน จากศูนย์โควิด สิบเก้า ในเมืองไทยของเรานะครับประจำวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับ ผมก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดเยอะนะครับเอาเฉพาะคร่าวๆตรงนี้นะครับอาจจะใช้เวลาเยอะเกินไปนะครับในการ ทำคลิปคลิปนี้ก็ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผม นะครับ ก็อาจจะแวะเวียนไปหาเยี่ยมเยือนช้าบ้างนะครับช่วงนี้ก็นะครับ ผมก็เริ่มทำงานต่อปกติแล้วนะครับผมวันที่สี่ผมก็เริ่มทำงานตามปกตินะครับผม ครับผมก็ผู้ที่มีความประสงค์จะเดินทางเข้าเมืองไทยเรานะครับก็ยังลงทะเบียนได้นะครับผมเพิ่งเปิดได้ สองสาม วันมานี้เองนะครับเพิ่งวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับเปิดลงทะเบียนก่อนเรื่อยนะครับผม ก็ลงทะเบียนก่อนล่วงหน้านะครับผมก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับผมตามกฎกติกานะครับขอ Thailand Pass นะครับผม ก็ ขอ Thailand Pass แล้วก็ลงทะเบียน Test and Go อะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าไม่อยากเข้าระบบการกักตัวนะครับก็ต้อง จะเข้าระบบ Test and Go นะครับผม ก็ต้องมีการลงทะเบียนตามระเบียบก่อนการเดินทางนะครับกำหนดกฎเกณฑ์ตามนั้นนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าผมอาจจะนำเสนอเกี่ยวกับข่าวข่าวเกี่ยวกับ สิทธิของประชาชนคนไทยเรานะครับว่าที่จะต้องรับสิทธิ์อะไรที่มีการช่วยเหลือจุนเจือจากรัฐบาลอะไรประมาณนี้นะครับผม จะได้เก็บมารวบรวมมานำเสนอนะครับเพื่อย้ำเตือนให้ พี่น้องคนไทยของเรานะครับที่ ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับสิทธิ์ตรงนั้นนะครับถ้าท่านเฉยชาท่านก็จะเสียสิทธิ์ตรงนั้นไปนะครับผมก็พยายามอย่ามองข้ามนะครับผมสิ่งไหนที่รัฐบาลช่วยเหลือจุนเจือที่เราพอลงทะเบียนเอาได้นะครับผมก็ เป็นการช่วยเหลืออย่างหนึ่งนะครับผมเพื่อบรรเทาประทัง สภาวะสถานการณ์ที่ได้ยากลำบากตรงนี้นะครับถ้ามีการช่วยเหลือจุนเจือกันไปก็เราก็รับ ผลประโยชน์ตรงนั้นนะครับสิทธิพิเศษของเราเราเป็นคนไทยคนหนึ่งเราก็ไม่อยากเสียสิทธิ์ก็ต้องติดตามดูข่าวๆว่าเขาให้ลงทะเบียน อะไรบ้างนะครับมีรายการอะไรที่ทางรัฐบาลสนับสนุนช่วยเหลือนะครับก็ เราก็ทำรายการเอาตรงนั้นนะครับผม ครับถ้าเรา เฉยชาเรา ไม่สนใจเราก็ผ่านเลยไปก็เราจะเสียสิทธิ์ไปโดย ปริยายนะครับผมถ้าเราทำตามเวลาทำตามกฎระเบียบตามขั้นตอนเราก็จะได้รับสิทธิ์ตรงนั้นนะครับผม ครับก็ขอให้ ทุกคนที่เข้ามารับชมมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผมก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยรักษาตนให้พ้นจากโรคภัยทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับผมบ๊ายบายครับ